สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านต้อนรับกลับเข้าสู่การอัปเดตเส้นทางฝนในค่ำคืนนี้กันอีกครั้งนะครับ เรายังคงเดินหน้าวิเคราะห์สภาพอากาศล่วงหน้า 12 ชั่วโมงเช่นเคยนะครับพี่น้องซึ่งเป็นสภาพอากาศสำหรับวันพรุ่งนี้เช้า วันที่ 18 พฤษภาคมไปจนถึงรุ่งเช้าของวันที่ 19 พฤษภาคม สำหรับแนวการคาดการณ์ฝนฟ้าคะนองของวันนี้นะครับวันที่ 17 พฤษภาคมที่เราได้วิเคราะห์กันไปนะครับพี่น้องเมื่อค่ำวานซึ่งจะยังคงมีผลต่อเนื่องไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้นั้นท่านใดที่ต้องการทบทวนเรื่องราวนะฮะหรือย้อนดูแนวโน้มอากาศล่วงหน้า 1 สัปดาห์ ก็สามารถย้อนกลับไปเปิดดูคลิปนะฮะเปิดคลิปดูได้ครับตามหน้าปกรูปนี้นะฮะจะได้เข้าใจสถานการณ์ต่อเนื่องกัน เราไปเริ่มคำใบ้ของวันนี้กันเลยครับพี่น้อง สเต็ปแรกเราก็เริ่มต้นกันที่การเคลื่อนไหวของลมฐานเมฆหรือลมมรสุมที่ระดับ 850 เฮกโตปาสคาลก็ตามสไตล์นั่นแหละครับพี่น้อง ทุกท่านจะเห็นว่าในวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ระบบลมหลักนะฮะที่พัดเข้าปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยในทุกภาคนั้น ยังคงเป็นลมที่มาจากทิศตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้นะฮะ ก็เป็นส่วนใหญ่นะครับลมเหล่านี้ก็จะพัดผ่านอ่าวไทยสะสมความชื้นแล้วก็พัดยกตัวขึ้นไปปกคลุมทางตอนบนของประเทศ ด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางนะฮะแล้วก็พัดผ่านพื้นที่ภาคใต้ด้วย คำถามคือแล้วลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และลมเซาเวสเจ้าของฤดูฝนตัวจริงไปไหนใช่ไหมฮะคำตอบก็อยู่ด้านซ้ายมือของพี่น้องนั่นก็คือทิศทางของลมมรสุมเซาเวสส่วนใหญ่ยังคงถูกเหนี่ยวนำนะฮะ หรือถูกดึงให้ขยับเส้นทางไปหาหย่อมความกดอากาศต่ำที่ยังคงวนเวียนอยู่ในบริเวณอ่าวเบงกอลเป็นหลักนั่นเองครับ ก็ทำให้ลมเซาเวสที่จะเข้ามาบ้านเราโดยตรงนั้นก็ยังไม่มีนะครับช่วงนี้ ทิศทางลมล่างก็พี่น้องก็มองตามลูกศรสีแดงที่แสดงไว้ ถัดไปนะครับพี่น้องเราไปดูกระแสลมคู่ขนานหรือลมในระดับสูงนะฮะที่มีผลอย่างมากนะครับต่อการพัฒนาของเมฆฝนนะครับ การพัดของกระแสลมระดับบนในวันนี้ยังคงรักษามาตรฐานสำเนาถูกต้องครับพี่น้องคือพัดไปในแนวทางเดียวกันกับลมระดับล่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะฮะ นั่นก็คือเป็นลมทิศตะวันออกนะฮะแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดยกขึ้นไปปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยนะฮะ ก็เริ่มตั้งแต่พื้นที่ภาคใต้นะฮะด้วยกำลังปานกลางและก็ต่อเนื่องขึ้นไปทางตอนบนของประเทศไทยด้วยกำลังอ่อนนะครับถึงปานกลาง ทิศทางลมระดับบนพี่น้องก็มองตามลูกศรสีเหลืองนะครับ การที่ลมทั้งสองระดับเนี่ยพัดไปในทิศทางที่สอดคล้องกันเช่นนี้นะครับพี่น้องก็ถือเป็นปัจจัยบวกนะครับต่อการเกิดฝน ดังนั้นนะฮะเมื่อแนวการพัดของกระแสลมทั้ง2ระดับที่ปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยในวันที่ 18 พฤษภาคมนี้นะฮะ มีลักษณะที่ค่อนข้างเป็นใจนะครับพี่น้องเช่นนี้เราก็มาวิเคราะห์แนวโน้มฝนพร้อมกับดูโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝน 24 ชั่วโมงกันเลยครับ อันดับแรกพี่น้องก็มองตามลูกศรสีแดงก่อนเลยครับนั่นก็คือแทนลมระดับล่างเห็นไหมครับก็จะเห็นว่า ทรงการพัดของลมนะฮะซึ่งก็เป็นทิศตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้นะฮะที่หอบความชื้นเข้ามาในทุกภาคนั้นยังคงรักษาระดับการยกตัวของกระแสอากาศได้ดีเพราะอะไรครับพี่น้อง เพราะมีทิศทางเป็นแนวยกนะฮะพัดยกขึ้นปกคลุมนะฮะอีกทั้งนะฮะ กระแสลมระดับบนในวันนี้พี่น้องมองลูกศรสีเหลืองเห็นไหมครับก็พัดเป็นใจนะครับไหลในแนวที่สนับสนุนและประสานไปในทิศทางเดียวกันกับลมล่างนะฮะซึ่งจะยิ่งช่วยส่งเสริมหรือผลักดัน ให้กระแสอากาศที่นำพาไอน้ำความชื้นนั้นยกตัวขึ้นไปได้ดียิ่งขึ้นนะฮะและก็สูงขึ้น ลักษณะทีมเวิร์กนะครับพี่น้องของลมทั้งสองระดับเช่นนี้ก็จะยังคงทำให้มีการกระจายตัวตกของฝนต่อเนื่องในภาคต่างๆทั่วประเทศไทยได้นะครับในวันที่ 18 นี้ แต่ทั้งนี้นะครับก็ยังคงมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับพี่น้องคือฝนจะยกตัวได้ดีเป็นพิเศษก็ในพื้นที่ที่กระแสลมทั้งสองระดับพัดด้วย speed ปานกลางขึ้นไปนะฮะพัดร่วมด้วย speed ที่ดีนะฮะขึ้นไปซึ่งในวันนี้ก็จะได้แก่พื้นที่ก็ตามแนวลูกศรสีเหลืองและสีแดงก็จะเห็นว่าต้นลมก็อยู่ทางด้านล่างก็คือกำลังลมค่อนข้างจะดีก็คือในพื้นที่กรอบสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับพี่น้อง ส่วนในพื้นที่ที่กระแสลมทั้งสองระดับอ่อนกำลังลงนะฮะเช่นพื้นที่ทางตอนบนอย่างภาคเหนือนะฮะแล้วก็ภาคอีสานตอนบนบางส่วนที่วันนี้ลมทั้งสองระดับอาจจะพัดประสานกัน ไปไม่ค่อยถึงหรือมีกำลังวังชาอ่อนกว่าเดิมนะครับฝนก็จะเบาบางลงนะครับ หรือยกตัวตกได้น้อยกว่าพื้นที่อื่นนะฮะพื้นที่อื่นที่อยู่ด้านล่างนั่นเองครับพี่น้องฉะนั้นอย่างที่ผมได้ย้ำเตือนนะฮะแล้วก็บอกเสมอนะครับว่า เวลาพี่น้องทุกท่านเนี่ยดูภาพจากโมเดลหรือฟังรายชื่อจังหวัดที่ผมพูดไปในทุกวันนะฮะก็อย่าไปเพิ่งไปยึดติดนะฮะยึดติดกับมันมากจนเกินไปขอให้ดูแนว ลมนะฮะที่เราได้วิเคราะห์มาข้างต้นเป็นหลักนะครับพี่น้องเพราะแนวลมและการพัดสอบกันของลมนี่แหละครับก็คือตัวนำพาฝนอย่างแท้จริงนะครับพี่น้อง บางครั้งจังหวัดใกล้เคียงที่โมเดลไม่ได้ให้ฝนนะฮะก็อาจจะมีฝนตกมากนะฮะมากกว่าพื้นที่จังหวัดที่อยู่ในรายชื่อตามโมเดลเสียอีกนะครับ นี่คือความท้าทายนะครับพี่น้องคือความท้าทายของการพยากรณ์ในช่วงกระแสลมระดับบนมีอิทธิพลสูงนะครับสำหรับปีนี้นะครับ แล้วก็แนวพัดไม่ค่อยเสถียรนะฮะในปีนี้ ที่เราต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับพี่น้อง และด้วยเหตุที่กระแสลมที่หอบความชื้นเข้ามายังคงเป็นลมตะวันออกเป็นหลักนะครับในวันที่ 18 นี้เวลาในการตกของฝนนะครับก็จะยังคงแปรปรวนนะครับหรือไม่แน่นอนนักโดยเฉพาะพื้นที่รอบปากอ่าวไทยหรือใกล้ทะเลนะฮะที่อาจจะมีฝนตกได้ตั้งแต่ ช่วงเช้าหรือแม้แต่ช่วงรุ่งสางเลยทีเดียวนะครับ ก็ถัดไปเราก็มาดูผลการคาดการณ์เลยนะฮะปริมาณฝนใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าตั้งแต่ 7 โมงเช้าของวันที่ 18 นะครับไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันที่ 19 พฤษภาคม แต่ที่พี่น้องเห็นเวลาด้านบนขวามือมันก็จะมี0 นาฬิกานั่นก็คือเที่ยงคืนวันนี้นะครับก็ดูการคาดหมายเที่ยงคืนวันนี้ที่ปรับเปลี่ยนไปด้วยนะฮะแต่เราก็เน้นช่วง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ ก็พื้นที่ภาคเหนือนะครับพี่น้องคาดหมายฝนก็อยู่ราวๆ20%ของพื้นที่นะฮะตกได้บริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์พิษณุโลกอุตรดิตถ์น่านพะเยาเชียงรายนะครับ ก็พื้นที่ภาคอีสานนะครับก็คาดหมายฝน 40-60% ของพื้นที่นะครับก็ตกได้บริเวณจังหวัดหนองคายสกลนครนครพนม ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดฮะ ร้อยเอ็ด ภาคกลางนะครับพี่น้องก็คาดหมายฝนให้มี 40% นะของพื้นที่นะก็ตกได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีเห็นไหมครับพี่น้อง โดยข้อสังเกตนะครับสำหรับพื้นที่ภาคกลางเนี่ยพี่น้องดูนะครับโมเดลก็ไม่ได้ให้ฝนเลยนะครับในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างแถวปากอ่าวไทยอย่างนครปฐมเนี่ยครับ สมุทรสงครามสมุทรสาครกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะฮะซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะฮะจากที่ เราวิเคราะห์แนวลมคู่ขนานทั้งสองระดับนั้นมันพัดผ่านและก็ประสานกันในบริเวณนี้ด้วยนะครับพี่น้อง อย่างนี้มันจะควรจะมีฝนไหมล่ะครับ ผมว่าก็น่าจะมีฝนนะครับในบริเวณเหล่านี้แม้โมเดลจะไม่ได้แสดงไว้ชัดเจนก็ตามนะฮะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราต้องเผื่อใจแล้วก็ลุ้นกันไปนะครับพี่น้อง พื้นที่ภาคตะวันออกนะครับก็คาดหมายฝน 40% นะครับในวันนี้ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดสระแก้วระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด ก็สำหรับภาคตะวันออกก็ยังมีความเห็นต่างจากโมเดลในพื้นที่ภาคนี้เช่นกันนะครับพี่น้องก็คือพื้นที่จังหวัดชลบุรีโดยเฉพาะรอบ อ่าวนะฮะแล้วก็ชายฝั่งซึ่งเป็นทางลมที่ลมมรสุม ไม่ใช่ลมมรสุมลมตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้ ก็ลมบนลมล่างเนี่ยครับพัดผสมกันมานะฮะวันนี้ก็น่าจะตกได้นะครับแม้โมเดลอาจจะให้ตกไม่ให้ตกหรือตกได้นิดเดียวไม่ครอบคลุมก็ตามนะครับพี่น้อง พื้นที่ภาคใต้นะครับคาดหมายฝน 40% ของพื้นที่ขึ้นไปนะครับในวันนี้ตกได้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์กระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช ตรังสตูลพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ สป.ลาวนะครับก็คาดหมายฝน 20-40% ของพื้นที่นะครับตกได้บริเวณแขวงบ่อแก้วพงสาลีไซยบุรีเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์เชียงขวางหัวพัน คำม่วนนะฮะสวรรณเขตสารวันจำปาสักนะ ไปดูสภาพคลื่นลมในทะเลกันเลยครับพี่น้องปิดท้ายกันอ่าวไทยนะครับคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรอันดามันตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตร สำหรับอันดามันตอนล่างนะครับคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรสวัสดีครับ